วิลเลียมมาวิลเลียม
เดี๋ยวบ้านแล้วนะ ไม่ก่อน
บ๊ายบาย
เอ๊ะกันบ้านหนูหักหมดเลย
นะ ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อย
เอมี่ฮัลโหล
มาลูกมา R E D
R A D
red
red
สีแดง
สีแดง
B L
B L
U A
U A
blue
blue
สีฟ้า
สีฟ้า
Y E
Y E
double L
double L
O W
O W
yellow สีเหลือง
yellow สีเหลือง
G R
G R
E E N
W E N
green สีเขียว
green สีเขียว
P U R
P U R
P L E
P L E
purple
purple
สีม่วง
สีม่วง
O R
O
ไม่เอมี่
A
R
N
A
เอมี่
N
G E
J A
เอมี่
orange
orange
ส้ม
ส้ม
B R O
B R O
เอมี่
W N
W
ทำอะไร
N
brown สีน้ำตาล
brown สีน้ำตาล
B L A
B L A
C K
C K
black
black
สีดำ
สีดำ
ลูกอ่าน
เอมี่
ไม่บอกว่าจะทำอะไร ไม่บอกว่าจะทำอะไร ไม่มีอะไร เดี๋ยววาดรูป
นี่เดี๋ยวเร็วเข้าลูกเร็ว
เดี๋ยววาดรูป ทายอันนี้คืออะไร โอ้ยมันดูเล็กเกิน อันนี้ผิด อันนี้ผิด อุ๊ยลบได้อ่ะอีดีเลยลบได้เลย นี่มันต้องใหญ่ๆนี่
เย็นลู
นี่
แม่
เน่เมโพ
ครับ
อันนี้สลับคน
เดี๋ยวมาตีตดแตกเลยนะ
อันนี้สลับคนดื้อ ไม่บอกว่าคือ
เน่เอมิกาเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
มาอยู่ไหนฟัสนะมานี่
เสร็จแล้ว
มาตัวนี้
โอ้ย มันไม่มีที่นั่ง ที่ตรงที่นั่ง
มา R E D
R E D
red
red
สีแดง
สีแดง
B L
B L
U A
A
blue
blue
สีฟ้า
สีฟ้า
Y E
L E
double L
L
O W
O W
yellow
yellow
สีเหลือง
สีเหลือง
G R
G R
E E N
W E N
green สีเขียว
green สีเขียว
P U R
P U R
P L E
P L E
purple
purple
สีม่วง
สีม่วง
O R
O R
A N G E
A N G E
orange
orange
ส้ม
ส้ม
B R O
B R O
W N
W N
brown สีน้ำตาล
brown สีน้ำตาล
B L A
B L A
C K
C K
black
black
สีดำ
สีดำ
โอเคลูก
เอ็นเสียงนะ ว่าหรือไม่หนูจะว่า
เออไปทำเอออุ้ย พูดมาก
อันนี้ ไม่มีใครเห็นแหละว่าหนูจะว่า
เอาลูกอาหมวยนะคะ
ใช่ไหม
มาค่ะลูก
อย่าบอกใคร
R E D
I D
red
red
สีแดง
สีแดง
B L
B L
U A
O A
blue สีฟ้า
สีฟ้า
Y E
Y E
W L O W
W L O W
yellow
Yellow
สีเหลือง
สีเหลือง
G R
G R
W E N
W E N
green
green
สีเขียว
สีเขียว
P U R
P U R
P L E
P L E
purple
purple
สีม่วง
สีม่วง
O R
O R
A N G E
N N G A
orange
orange
สีส้ม
สีส้ม
B R O
B R O
W N
W N
brown สีน้ำตาล
brown สีน้ำตาล
B L A
B L A
C K
C K
black
black
สีดำ
สีดำ
เอาลูกอ่ะ R E D
R E D
red
red
สีแดง
สีแดง
B L U E
B L U E
blue
blue
สีฟ้า
สีฟ้า
Y E
Y E
W L O W
W L W
Y E
Y E
W L O W
W L O W
yellow
yellow
สีเหลือง
สีเหลือง
G R
G R
W E N
W E N
green สีเขียว
green สีเขียว
P U R
P U R
P L E
P L E
purple
purple
สีม่วง
ม่วง
O R
O R
A N G E
A N G E
orange
orange
ส้ม
ส้ม
B R O
B R O
W N
W N
brown สีน้ำตาล
brown สีน้ำตาล
B L A
B L A
C K
C K
black
black
สีดำเอาลูกอ่ะไป
สีดำ
เดี๋ยวนี่วิลเลียมอ่ะ
ต้องไปไหมของหนู เสร็จอันที่สามแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอมมี่เป็นไร
คำมัน คำมันได้
เอมมี่อย่าเลิกแล้ว
คำมัน
เอมมี่
เอมี่ย
แอแม่
คำบันได
ดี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 
อยู่
เดี๋ยวครูแจ้งตำรวจเดี๋ยวครูให้พี่ข้างบ้านแจ้งตำรวจนะ
อย่าครูชา
ครูปอ
เออ
เอาโทรศัพท์ผม
คิงเลยคิงเลย
เอมมี่ เอมมี่โทรนะ
โคเลย991
191
191เอ้ยรู้นี่ไง
ทุกคน หยอกหยอกหยอก
เฮ้ยไม่มีใครพูดเลย ตอนนั้นเราเคยเผื่อไปกด191แล้วเผื่อไปกดโทรหา
ไม่จริง
เน่หมีโพ จะหมีโพออกมาก่อนเพื่อนเลยเร็วๆเข้า
เสร็จแล้วครูเสร็จแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ว่าครับเลย
ว้ายใครมันชอบเอากระดาษไว้ตรงนี้
จะนั่งเว้ยลงไป
เอมี่ทำอะไร หาหูฟังเหรอขยมขยะขยมขยะอุ้ยอันนี้สวยจังเลยโอ้
โอ้ยมี่หนังสือ
โอ้ยครูจำไม่ได้ หนังสือมัน
กลัวครับเอมี่หยิบหนังสือเต็มๆเลย ยืมหรือเปล่า
ให้ได้นี่ของใคร
ก็ของ ก็อยากจะ
นี่ของเรามีแค่สองอันอุ้ยอุ้ยตอนปหนึ่งเกิด
เน่เน่หมีโพออกมาก่อนเร็วๆเข้า
ครูมีคนใส่ แย่จังเลยอันเนี้ย
หมีโพเปิดหน้าที่จะออกสอบมาเร็วๆลูกเร็ว
สอบไปเลย
แย่
ฮะ
สอบไปนะ
สอบอะไร
สอบเนี่ยสอบ
สอบไปแล้วกลางภาคเหรอทำได้เปล่า
ยังไม่รู้นะต้องรอนี่
ไม่ทำข้อสอบได้เปล่า
ได้นะ
ยากและง่าย
ง่าย
จริงอ่ะ แล้วตรวจทานเปล่า
เขาไม่ได้ตรวจทานเขาก็ไล่เก็บนักเรียนไปทีละเรื่อยๆไล่เก็บนักเรียนไปตามเลขที่
ไม่แล้วมันยากหรือง่ายอ่ะ
ง่ายอะเรื่องเขาได้สอบเรื่องนี้
หรอ
เนี่ย
อย่างนี้ก็ต้องขึ้นบทใหม่อะสิใช่ไหม
วันนี้ก็เรียนอันนี้ไป
อ๋องั้นก็เอาเรียนงั้นก็เรียนอะไรก็ได้ POND
POND
พร
พ
สาน้ำ BUSH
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 พุ่มไม้
ไม้
ROCK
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 โขดหิน
โขดหิน
FENCE
FEN
Fence
Fence
รั้ว COULD
COULD L D
Could
โค้ด
สามารถ
สามารถ
found
F O U N D
found
ฟาว
พบ
พบ
behind
B I N D
behind
behind
ซ่อน
on U N D E R
under under
under
ใต้อ่ะปาลูกปลา
ได้
โอ้ยโอ้ยมันหัก
อ่ะเอมมี่มา
งูมันเป็นอย่างนี้
เอมมี่มาลูก เอมมี่อย่าเล่นได้ไหม เดี๋ยวครูฟาดนะ จะมาโหแล้วนะ
ไม่ใช่ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โดเน่ มานี่ This frog
This frog
is green
is green.
กบตัวนี้เขียว
กบตัวนี้เขียว
This cat
This cat
is orange
is orange.
แมวตัวนี้สีส้ม
แมวตัวนี้สีส้ม
This bee
This bee
เดี๋ยวครูขอเช็ค pronunciation ก่อนแป๊บหนึ่ง
คืออะไร
ครูเรา
อ้าวหายไปไหนอ่ะ ปวดหัว
แอ
โอเค This bee
This bee
is red
is red.
ผึ้งตัวนี้ลาย
ผึ้งตัวนี้ลาย
This horse
This horse
is brown
is brown.
ม้าตัวนี้สีน้ำตาล
ม้าตัวนี้สีน้ำตาล
This spider
This spider
is purple.
is purple.
This spider
This spider
is purple.
purple.
แมงมุมตัวนี้
แมงมุมตัวนี้
สีม่วง
สีม่วง
This bird
This bird
is pink.
is pink.
นกตัวนี้
นกตัวนี้
สีชมพู
สีชมพู
อ่ะลูกอ่ะ
กำลังจะสอน
มาลูกมาเร็ว This frog
This frog
is green.
is green.
กบตัวนี้สีเขียว
กบตัวนี้สีเขียว
This cat
This cat
is orange.
is orange.
แมวตัวนี้สีส้ม
แมวตัวนี้สีส้ม
This bee
This bee
is This bee
This bee
is red.
is red.
ผึ้งตัวนี้ลาย
ผึ้งตัวนี้ลาย
This horse
This horse
is brown.
is brown.
ม้าตัวนี้สีน้ำตาล
ม้าตัวนี้สีน้ำตาล
This spider
This spider
is purple.
is purple.
แมงมุมตัวนี้
แมงมุมตัวนี้
สีม่วง
สีม่วง
This bird
This bird
is pink.
is pink.
นกตัวนี้
นกตัวนี้
สีชมพู
สีชมพู
อ่ะลูกค่ะ
แด
วิลเลียมมาวิลเลียม
แดแด
This frog
This frog
is green.
is green.
กบตัวนี้เขียว
กบตัวนี้เขียว
This cat
This cat
is orange.
is orange.
แมวตัวนี้สีส้ม
แมวตัวนี้สีส้ม
This bee
This bee
is red.
is red.
ผึ้งตัวนี้ลาย
เพื่อนตัวนี้ลาย
This horse
This horse
is brown.
is brown.
ม้าตัวนี้สีน้ำตาล
ม้าตัวนี้สีน้ำตาล
This spider
This spider
is purple.
is purple.
แมงมุมตัวนี้สีม่วง
แมงมุมตัวนี้สีม่วง
This bird
This bird
is pink.
is pink.
นกตัวนี้สีชมพู
นกตัวนี้สีชมพู
เนอะ
เย้เย้เย้โอ้ยปวดมือมาก ตอนนี้ยังถึงแมวอยู่ที่แต่ เราถึงแมวแล้วเราถึงแมวแล้วนะทุกคน
ต้องพูด
เรามาถึงแมวแล้ว เย้เราไปถึงผึ้งแล้วเราไปถึงผึ้งแล้ว เขียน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 เร็ว
พอทำไมของปัญญาล่ามันดูง่ายกว่าของปัญญาทรัพย์เลย
ผึ้งแล้ว ก็มาเสร็จแล้วค่ะครู
ปอ
ฮะ
ทำไมของงานของปัญญาล่ามันง่ายกว่าปัญญาทรัพย์
เออน่า ประชาราษฎร์บำเพ็ญเป็นศักดิ์ศร
24
ี
24
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยไปดิ
เฮ้ยกูบ้า เอ็มไม่เป็นปอบเลยไง
โอ๊ยกาทอง
เอมมี่อยากโดนฟัสไหมคะ ตีตบแตกเอาไหมคะ
นี่ครูอย่าพูด
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดครูทนไม่ไหวครูสวดเรียกกุมารทองนะ
อ่า
กุมารทองครูเป็นคนญี่ปุ่นด้วย
ญี่ปุ่นเกาหลี
ชื่ออากิระโอโคโต
อุ้ย
อุ้ย
ชื่อญี่ปุ่นเป๊ะเลย
เออ เคยทำเด็กเป็นคนหนึ่งเป็นบ้า ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลบ้าอยู่เลย
แม่
เออ แล้วก็ วันหนึ่งอ่ะมีเด็กคล้ายๆเอมมี่อย่างเงี้ยทำให้ครูอ่ะร้องไห้เพราะครูบอกว่าอย่าดื้อนะก็ยังดื้อครูก็เลยสวดคาถาฮันธรรมยังธัมโม แล้วอากิระโอโคโต้นะก็ไปเหยียบบนหน้าอกเด็กคนนั้น แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยๆยื่นหน้าลงมาแล้วผมยาวๆก็มาปิดลูกตา แล้วเด็กคนนั้นก็ช็อกตาย
ไม่
ครูปออย่าพูดได้ไหมผมกลัว
ครูพูด
ครูพูดเรื่องจริง
ครูอย่าครูพูดจริงๆ
ปอ ผมขอร้องอะนะอย่าพูดเรื่องแบบนี้นะครับผมขอร้องผมเป็นโรคหัวใจอยู่
ผมเคยเห็น
ครูพูดเรื่องจริงแต่ครูจะทำเฉพาะเด็กดื้ออย่างเอมมี่เท่านั้น
อย่าอย่าอย่า
แต่ผมไม่เคยครูบอยจะไม่ทำกับผมเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนเพราะหมีภูทั้งหล่อทั้งตั้งใจเรียน
เรามา
ครูปอก็เหมือนกัน
อือหือ
ผู้ปอก็หลงเหมือนกัน
อ่ะมาดูนี่ This frog
This frog
is green
is green.
กบตัวนี้
กบตัวนี้
สีเขียว
สีเขียว
This cat
This cat
is orange
is orange.
แมวตัวนี้
แมวตัวนี้
สีส้ม
สีส้ม
This bear
Is
is striped
is red.
ครูปอครับ เล่ากันนี้ใช่ไหม
จะลูก This bear
Red bear
is striped
is red.
ผึ้งตัวนี้ลาย
ผึ้งตัวนี้ลาย
This horse
This horse
is brown
is brown.
ม้าตัวนี้สีน้ำตาล
ม้าตัวนี้สีน้ำตาล
This spider
This spider
is purple
purple.
แมงมุมตัวนี้
แมงมุมตัวนี้
สีม่วง
สีม่วง
This bird
This bird
is pink
is pink.
นกตัวนี้
นกตัวนี้
สีชมพู
สีชมพู
อ่ะไปลูกไป
ครูบอกพูดจริงใช่ไหม
เออ เอมมี่อยากเจอก็เอา
สวดคาถาเลยครับครูปอตอนนี้เลย
เออ
ครูพูดจริงใช่ไหมแย่ว่ะ
โอ้ยครูปอเอมมี่พูดในใจว่าอยากเจอจังเลย
ไม่ได้พูด
ผมได้ยินเลยสองหูผมได้ยินสองหูเลย
กลัวกลัว กลัว ขอให้มันไม่ผูกมา
แต่ก็ ได้ยินสองหู
แต่ยังไงเอมมี่ก็ไม่เอาหรอก ใช่ไหม
เสร็จไหมคะ
ครูพูดจริงนะ
มาค่ะ
ยังไงเอมมี่เขาก็ไม่เอาหรอก เอมมี่จะเอาไหมหรือว่าไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมก็โดนชุบไม่ได้เป็นชีวิตออกตกไป บอกว่าอะไรนะ
This frog
This frog
is green
is green.
กบตัวนี้สีเขียว
กบตัวนี้สีเขียว
This cat
This cat
is orange
is orange.
แมวตัวนี้สีส้ม
แมวตัวนี้สีส้ม
This bear
This bee
is red.
is red.
ผึ้งตัวนี้
ผึ้งตัวนี้
ลาย
ลาย
This horse
This horse
is brown.
is brown.
ม้าตัวนี้
ม้าตัวนี้
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
This spider
This spider
is purple.
is purple.
แมงมุมตัวนี้
แมงมุมตัวนี้
สีม่วง
สีม่วง
This bird
This bird
is pink.
is pink.
นกตัวนี้
นกตัวนี้
สีชมพู
สีชมพู
เอาลูกอ่ะ
ปวดมือไม่ไหวปวดมือไม่ไหว
แล้วก็ได้กลับแล้ว แต่แมว
เอาเสร็จแล้วกันเลย เหนื่อย เหนื่อย
ก็เสร็จแล้ว
ภาษาอังกฤษแบบดีมาก
เดี๋ยวนะ
อู้ยหนู
แก้ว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 
แป๊บหนึ่งนะลูก
ว้าว อย่าบอกใครนะอย่าบอกครู ในนี้มีแค่4 คนเท่านั้น
ถ้า10 คนนี้มี่จะได้ไหม
ได้
อ่า
ต้องเอาแค่2 คน
Infinity เอาไหม
ได้ไม่เอา
This frog
This frog
is green
is green.
กบตัวนี้สีเขียว
ตัวนี้สีเขียว
This cat
This cat
is orange.
Is orange.
แมวตัวนี้สีส้ม
แมวตัวนี้สีส้ม
This bear
This bee
is red.
Is red.
ผึ้งตัวนี้
ผึ้งตัวนี้
ลาย
ลาย
This horse
This horse
is brown.
Brown.
ม้าตัวนี้
ม้าตัวนี้
สีน้ำตาล
น้ำตาล
This spider
Spider
is purple.
Purple.
แมงมุมตัวนี้
แมงมุมตัวนี้
ม่วง
ม่วง
This bird
This bird
is pink.
Is pink.
นกตัวนี้
นกตัวนี้
สีชมพู
สีชมพู
เนื้อเอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้ได้จ้ะ
ขอบคุณครับ
มีโพกดปิดกล้องให้ครูหน่อยลูกแล้วก็เอามาให้
วิ่งเสียง
เอ๊ะทำเสียงเย้
ไม่รู้ว่าใครทำชีสได้เยอะกว่าใครอยากรู้มากว่าใครทำชีสได้เยอะ
ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้องให้ดูหน่อยปิดกล้องให้ดูหน่อยปิดกล้องให้ดูหน่อย